วันนี้อยู่กับน้องกระโรกหินคร
ค่ะอยู่กับส้มค่ะ
ับ วันนี้รู้จักเพลงนี้ไหมคนมีความรักมันดูเด็กลงไปนิดนึง
โรซี่ พี่ พี่โคกแต่เขาไม่ได้เต้นแรงขนาดนี้มันเป็นเพลงชิลๆไม่ใช่หรอ
เราต้องเต้นให้ดูใหญ่เผื่อคุณบอยถกลเกียรติเห็นแล้วเราก็จะเรียกเราไปใช้งาน
อ่า เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
มุกพี่บอยมาอีกแล้วจ้าเปิดไม่เปิด insert ขึ้นมาเลยอ่ะไม่มีใครสั่งใช่ไหม
โอ้ยเป็นอะไรกับคุณบอยถกลเกียรติ โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่ะเข้าไม่ดีเลยอ่ะ
อ่านี่ไง
นี่นะครับคุณลูกหว้าพุจิกา
ค่ะพี่ลูกว่า ล่าสุดเหมือนเปิดแบบขึ้นวิทยุ HD1 ค่ะของ 93.5
ครับ และนางก็ผันตัวไปเป็น่แบบดีเจอยู่ในคืนด้วยแล้วก็จะเปิดเพลงของนางอย่างเดียวทั้งวันโดยที่เพลงคนอื่นไม่เปิดเลยนะคะ
ใช อืม <laughs>
เปิดเพลงนางอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่รู้
ก็จะไปเปิดเพลงนิดนึงทั้งวัน
บ้าไม่ใช่จากพี่โคกเดี๋ยวนี้นะมันเป็นอย่างนี้เนาะขนาดนักร้องอย่างเงี้ย
เชียร์ที่คำพรก็หันมาเป็นดีเจคือการที่เป็นดีเจคือการที่อยู่ในวงการเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ต้องครอบคลุมต้องทำได้หลายอย่าง
มันต้องขอบคุณแล้วการที่คือคนที่อยู่ในวงการได้พวกนักร้องรู้ไหมทำไมหันไปเป็นดีเจเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเสียงจะดี แล้วเวลาคนฟังก็จะฟัง
อืมคือก็ไม่ได้หยุดใช่ไหมก็ยังได้แบบว่าใช้เสียงในการพูด
ใช่แล้วเสียงเขาจะเพราะเวลาพูดอ่ะคนก็อยากจะฟัง
อืม
ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดีเจเป็นอะไรอย่างเงี้ยกันนะครับ อย่างเช่นเชียร์ที่คำพร
อืม
อย่างเช่นใครอีกอ่ะมีเยอะแยะพี่เอมี
ดาราหลายคนก็มีเนาะ
พี่โอเสกสรรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่เป็นดาราเขาก็จะมาเป็นดีเจอย่างซีสอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมาหันมาเป็นดีเจกันนะจากพวกดาราเพราะว่าหนึ่งเสียงเขาเพราะเวลาพูดเวลาฟัง
ค่ะ ใช่ เวลาจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็น่าฟัง
ใช่ไม่น่าเชื่อว่าเจเคยเป็นดีเจ
ว้ายเหรอไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
แล้วขอ ครอบครัวข่าวสามด้วยแล้วเชื่อป่าวว่าเจ
จริงเหรอ
วินแตกอลังการมากเสียงอย่างนี้ก็เป็นดีเจได้ว่ะไม่น่าเชื่อ
เอ้ยมันขายความสนุกได
ใช้
มันเป็น character ของเรา
คนมีความรักน่าจะดูเด็กลงไปนิดนึง
หนูว่าพี่คอควรผ่านไปเป็นตลกอะไรอย่างเงี้ย
เกลียดอีโซ
อ่ะ
ให้หันไปเป็นตลกอีกเจ๊ขายสวย
โอ้ยส่วนไหน
ขายสวย ส้มเจ๊ด่าส้มหรือยังว่าวันนี้แต่งตัวเหมือนช็อกโกแลตที่พัทยา
ยัง ด่าแล้วตั้งแต่แบบเปิดรายการมาด่าไปกี่คำแล้วเนี่ย
อ๋อด่าไปแล้วเหรอ ด่าไปแล้วเหรอ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูข่าวอื่นกันบ้างก็เนี่ยเขาเปิดขึ้นใหม่ก็ดีใจกับเขาด้วยขอให้ขึ้นเนี่ยประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็จะมีคงจะมีดาราวนเวียนกันไปถ้าว่างๆก็เอาเราสองคนไปด้วยนะจ๊ะคุณเราสองคนยังว่างอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ว้าย
คิวงานตั้งแต่เดือนนี้ถึงสิ้นปีนี้ยังว่างอยู่
ไม่ค่ะยาวๆยันนู่นเลยค่ะอีก10 ปี
<laughs> ลูก